อ่ะงั้นเลยก็จัดมาครับมันเป็นบราวนี่ทองคำครับสนนราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย ตัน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  สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ DYSIGNKIN ปกตินะฮะแต่ละท่านเคยทานบราวนี่ที่แบบว่านะทั่วไปเป็นบราวนี่ธรรมดามาแล้วแต่วันนี้ครับน้องเลขาสั่งว่าดีขาดีเป็นสายบราวนี่ดีต้องลองอันนี้ค่ะอ่ะงั้นเลยก็จัดมาครับมันเป็นบราวนี่ทองคำครับสนนราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย
สองพันสองร้อย
บาทมาเช็คกันดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะจากร้านนัวนะครับลุ้นมากเลยอ่ะเพิ่งเนี่ย รับมาแล้วก็จะมาแกะโชว์ ตัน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 ทองนะฮะดูวันนี้ครับอลังการงานสร้างมากบราวนี่ทองนะครับโอ้โหพระเจ้าแจ้งก่อนนะฮะว่าทองสามารถนำมาผสมกับอาหารได้นะครับไม่มีผลต่อร่างกายใดๆทั้งสิ้นนะครับ สุดยอดมากๆสองพัน
กล่องละเท่าไหร่นะดี ฮะ
สองร้อย บาทกล่องละสองพันสองร้อย
ปกติก็ได้
บาทนะฮะบอกแล้วว่าบราวนี่กินยังไงก็กินปกติมาแล้วไม่ว่าจะของคาวของหวานแต่ของหวานที่ชอบมากจนแม่เตือนว่าจะเป็นเบาหวานมาเทสกันดูครับขออนุญาตทานทั้งแท่งนะฮะ อืม ดาร์กช็อกโกแลตมากเลยคุณและมันมีเป็นคาราเมลอยู่ข้างในฮะ อืม
อร่อย
นี่ดูความทองของเขาฟินมากคุณ
ฟินมากคุณ
อืมแล้วมันเป็น soft บราวนี่อ่ะ
อืม
มันนิ่มมากๆ
โอ้วินเซนโซยังยองค่ะ
การทำอาหารนั้นมีทองอ่ะมันจะทำให้ดูแบบมือนั้นจะเป็น luxury ไปเลยนะฮะความรู้สึกแตกต่างกันไหมสำหรับบราวนี่ก้อนละ ห้าสิบบาทขึ้นไปได้ความแตกต่างครับนะฮะและดูเพิ่มมูลค่ามากๆเลยต้องลองนะฮะใครที่แบบว่าอยากจะลอง test อร่อยจริงๆไปตามกันได้ครับร้านนัวนะครับ
อร่อยจริง
ชิ้นละร้อยแปดสิบค่ะประมาณร้อยกว่าบาทชิ้นละตกชิ้นละร้อยกว่าบาทเก็บไว้กินได้นาน
ใช่ครับถ้าเป็นตามเทศกาลเดี๋ยวเขาจะเขียนให้เลยนะว่า for ใครอะไรเงี้ย
เจ๋ง
สำหรับสายช็อกโกแลตนะครับที่ต้องการความที่แบบดู luxury กินแล้วดูแบบฉันดูมีตังค์อะหรือใครจะซื้อไปแล้วถ่ายรูปลงโซเชียลนะรับรองเลยว่าปัง อ่าแต่ละท่านที่ยังไม่เคยทานทองเปลวแบบเนี้ยคุณจะต้องคิดว่ามันจะต้องแบบมีรสชาติหรือว่าอะไรใช่ไหมแต่จริงๆแล้วไม่เลยครับพอกัดไปอ่ะไม่รู้สึกคำไม่รู้สึกว่ามันมีทองมันละลายไปในปากเลยนะละลายไปเลยแบบไม่ประหนึ่งกระดาษนะมันละลายแบบเฮ้ยไม่มีรสชาติอ่ะ
เหมือนเป็นบราวนี่เลย
ใช่เป็นบราวนี่มันมีความเป็นรสช็อกโกแลตนำมาเลยฮะไม่มีความเป็นรสชาติที่แบบคุณจะต้องคิดว่าเอ้ยมันต้องมีรสชาติอะไรหรือเปล่าไม่เลยฮะ
เดี๋ยวนี้หยิบแค่แผ่นทองกินให้ดูหน่อยดิไม่กินช็อกโกแลตกินแต่แผ่นทองเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยแผ่นเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ครับ
ลองกินให้ดูหน่อย เป็นไง
ไม่มีรสชาติมันไม่มีรสชาติเลยมันละลายไปในปากเลยอะ
ไม่จืดไม่เค็ม
ไม่จืดไม่มีเค็มไม่มีรสชาติใดๆทั้งสิ้นเลยคุณ แนะนำนะครับถ้าใครที่แบบว่าอยากจะแบบ
ขอชิมแผ่นทอง
special surprise surprise นะฮะอันนี้ work มาก ครับขอบคุณมากนะสำหรับการติดตามคลิปนี้นะครับ ได้รู้แล้วแหละว่ารสชาติบราวนี่แบบรสชาติธรรมดากับบราวนี่แบบทองมันเป็นยังไงวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะฮะใครอยากให้ทำอะไรอยากให้กินอะไรอยากจะให้แบบดู luxury เข้าไปอีกแนะนำมาได้ครับเดี๋ยวจะไปซื้อกินมาให้แล้วมันรีวิวให้บอกแล้วว่ารีวิวนะฮะจากใจจริงๆไม่ใช่มีสปอนเซอร์ใดทั้งสิ้นครับวันนี้ไปแล้วครับอ่ะลืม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  ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ